สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์แบบโหมด 3 ครับ ต้องศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจำแนกโหมดด้วยนะครับ เพราะว่าการจำแนกโหมดเนี่ยมันจะสามารถบ่งบอกลักษณะการติดตั้งของอุปกรณ์ได้ด้วย แล้วก็จะสามารถบ่งบอกได้ด้วยว่า อุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ตัวนั้น จ่ายไฟ AC ไปให้รถยนต์ หรือว่าจ่ายไฟ DC ไปให้รถยนต์ การจำแนกโหมดจะสามารถบอกได้ด้วยครับ อุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ ทั้งโหมด 2 และโหมด 3 ก็จะเป็นการจ่ายไฟ AC เข้าไปหารถยนต์ ส่วนโหมด 3 ก็จะเป็นอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ที่ติดตั้งแบบถาวร อุปกรณ์ชาร์จรถยนต์หรือ EV Charger ที่ติดตั้งในระบบไฟฟ้า 1 เฟสเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ กำลังไฟฟ้าก็อาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อย ก็เอา 2 ขนาดนี้เป็นเกณฑ์แล้วกันครับ ที่ติดตั้งในระบบ 1 เฟสก็จะมีขนาด 3.7 กิโลวัตต์ และขนาด 7.4 กิโลวัตต์ แต่ขนาด 3.7 กิโลวัตต์ไม่ค่อยนิยมติดตั้งครับ เพราะว่ามันมีกำลังไฟฟ้าต่ำเกินไป มันไม่ครอบคลุมกับรถยนต์หลายรุ่นนะ ถ้าเป็นระบบไฟฟ้า 1 เฟสเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะติดตั้งขนาด 7.4 กิโลวัตต์ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ถ้าเป็นขนาด 3.7 กิโลวัตต์ กระแสโหลดก็จะอยู่ที่ประมาณ 16 แอมป์ครับ แต่ถ้าเป็นขนาด 7.4 กิโลวัตต์ กระแสโหลดก็จะอยู่ที่ประมาณ 32 แอมป์ อันนี้เป็น ระบบ 1 เฟสนะครับ ก็คือเป็น EV Charger ที่ติดตั้งในระบบไฟฟ้า 1 เฟส แต่ถ้าเป็น EV Charger ที่ติดตั้งในระบบไฟฟ้า 3 เฟส ก็จะมีอยู่ 2 ขนาดครับ ก็จะมีขนาด 11 กิโลวัตต์ และขนาด 22 กิโลวัตต์ ขนาด 11 กิโลวัตต์ กระแสโหลดก็จะอยู่ที่ประมาณ 16 แอมป์ต่อ 1 เฟส ส่วนขนาด 22 กิโลวัตต์ กระแสโหลดก็จะอยู่ที่ประมาณ 32 แอมป์ต่อ 1 เฟส ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ด้วยนะครับ รถยนต์แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ ที่เรียกว่า on-board charger on-board charger ของรถยนต์แต่ละรุ่นจะมีสเปคไม่เท่ากันนะครับ รถยนต์บางรุ่นก็จะมี on-board charger สเปคที่ 7 กิโลวัตต์ บางรุ่นก็จะมี on-board charger สเปคที่ 11 กิโลวัตต์ ก็แล้วแต่ว่า เป็นรถยนต์รุ่นไหน การจะชาร์จแบตเตอรี่เต็มช้าเต็มเร็วก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ควบคุมการชาร์จด้วย ขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ด้วย ดังนั้นถึงแม้คุณจะใช้อุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ที่มีสเปคสูงๆเนี่ยสมมุติคุณใช้สเปค 22 กิโลวัตต์ แต่ว่ารถยนต์รุ่นนั้น มี onboard charger อยู่ที่ 7 กิโลวัตต์ มันก็ชาร์จได้แค่ 7 กิโลวัตต์อยู่ดีครับ เพราะมันไปอั้นอยู่ที่ onboard charger นั่นแหละครับ นึกออกไหมครับ แต่การติดตั้งอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ที่มีสเปคสูง มันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถครอบคลุมรถยนต์ได้หลายรุ่นไงครับ แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายสูงตามไปด้วย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ